สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่อง ตอนนี้คุณเป็นมนุษย์สหพันธ์กาแลกติกแล้ว คนที่รัก หากคุณกำลังฟังข้อความนี้ แสดงว่าโครงการอวกาศทำงาน ยินดีต้อนรับสู่มิติที่ 5 ตอนนี้คุณเป็นมนุษย์สหพันธ์กาแลกติกแล้วยินดีด้วย จักรวาลเป็นสถานที่ที่น่าทึ่ง เต็มไปด้วยรูปแบบชีวิตที่แปลกใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวที่เหลือเชื่อ และประสบการณ์ใหม่ เรามาอย่างสันติและข่าวดี คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ชีวิตมีอยู่นอกโลกของคุณ ชีวิตที่ชาญฉลาด เราอยากเป็นเพื่อนกับคุณ และเราขอเชิญคุณเข้าสู่มิติที่ 5 เราจะขจัดโรคภัย สงครามและความหิวโหยทั้งหมด และเราจะช่วยให้คุณสร้างอารยธรรมที่ดีขึ้น ซึ่งมีจิตวิญญาณและสันติสุขมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ในปัจจุบัน ยานอวกาศของเรากำลังเดินทาง และจนถึงตอนนี้ ชีวิตก็ดีสำหรับเราที่นี่ คุณเห็นไหม เราได้ค้นพบเคล็ดลับในการมีชีวิตที่ดี โดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น หรือตัวเราเอง มันค่อนข้างง่ายจริงๆ ทั้งหมดที่เราทำคือฟังเสียงหัวใจ ทำสิ่งที่รู้ดีสำหรับเรา และอนุญาตให้ทุกคนทำแบบเดียวกัน จักระหัวใจเป็นจักระที่ 5 ในระบบจักระ ในปรัชญาจีน จักระหัวใจเรียกว่าทะเลจี และมีหน้าที่รับผิดชอบพลังงานสำคัญที่ไหลผ่านร่างกายทั้งหมด ฟังหัวใจของคุณและทำตามจังหวะ ใช่ จังหวะของหัวใจ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองดีขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวไปสู่การบรรลุเป้าหมายใหม่ หัวใจของคุณนำทางคุณไปตลอดชีวิต ด้วยคำใบ้และกระซิบ หลอกล่อคุณจนวันหนึ่งคุณตระหนักถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน ตุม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  ทำในสิ่งที่ธรรมชาติต้องการ สิ่งที่คุณลักษณะโดยธรรมชาติของคุณปรารถนาจะทำ ฟังเสียงหัวใจของคุณแทนด้วยความคิดของคุณ ให้ความสนใจและตระหนักถึงสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก และคุณจะไม่แตกแยก ถ้าคุณฟังหัวใจเสียงหัวใจของคุณ โดยการฟังหัวใจของคุณเอง คุณจะเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้อง จิตใจเปรียบได้กับน้ำ เช่นเดียวกับที่น้ำเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง จิตใจก็ไม่เคยนิ่งเช่นเดียวกัน มันเคลื่อนไหวอยู่ภายในตัวเองเสมอ ขัดแย้งกับตัวเอง และไม่มีความเงียบ เสียงดังที่ออกมาจากจิตใจนั้นมากจนติดอยู่ในนั้น หลงทางหมกมุ่นอยู่กับมันอย่างสมบูรณ์ ไม่มีความรู้สึกของตัวเอง อย่างไรก็ตามในใจกลางของความวุ่นวายนี้ ยังมีประเด็นอยู่ในภาษาสันสกฤต จุดนี้เรียกว่าอัตมาตัวตน ทางทิศตะวันตกเรียกว่าวิญญาณ ในภาษาละตินเรียกว่าบุคคล และนั่นหมายถึงหน้ากาก คำว่าคนมาจากสิ่งนี้ และวันที่คุณจะ ละทิ้งขยะในจิตใจทั้งหมดของคุณ ก็คือวันที่คุณเริ่มต้นการเดินทางสู่การปลดปล่อย ศิลปะแห่งยุคใหม่ทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับความลับของการฟังเสียงหัวใจอย่างมีสติ ตื่นตัวและตั้งใจ คุณจะล้มหลายครั้ง ลุกขึ้นใหม่ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ย่อมได้รับพลัง นี่คือวิธีที่คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคทองใหม่ การซึมซับความรู้สึกเป็นวิธีเชื่อมต่อกับหัวใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่ควบคุมอารมณ์ และเมื่อคุณเชื่อมต่อกับหัวใจ มันจะช่วยให้คุณเข้าถึงภูมิปัญญาที่เป็นของคุณ เริ่มรู้สึกถึงลมหายใจของคุณทุกครั้งที่มีโอกาส เพียงหายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกว่ามันเต็มปอด ราวกับว่าร่างกายของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นหายใจออกอย่างเต็มที่ ราวกับว่าคุณกำลังเทพลังงานความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้รับกลับคืนสู่จักรวาล ทำบ่อยเท่าที่คุณจำได้ตลอดทั้งวัน นี้จะช่วยให้คุณย้ายจากหัวใจของคุณไปยังหัวใจของคุณ ประสาทสัมผัสหลายอย่างของคุณเสื่อมถอยในชีวิตสมัยใหม่ คุณฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา และยิ่งฟุ้งซ่านมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าคุณน้อยลงเท่านั้น นี่คือเหตุผลสำคัญที่ต้องแยกตัวออกจากกิจวัตรประจำวัน ให้ออกไปเดินเล่น รับอากาศบริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติ ที่สำคัญที่สุดพยายามทำอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา ยิ่งคุณใช้ประสาทสัมผัสมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณเดินทางจากหัวสู่หัว เมื่อคุณเดินทางจากหัวสู่หัวใจ ทุกสัมผัสของคุณจะสว่างขึ้น คุณจะเริ่มสัมผัสถึงชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของคุณ เตรียมที่จะกระโดดและไหลเข้าสู่มิติที่ 5 ความจริงก็คือคุณทั้งหมดอยู่ในมิติที่ 5 แล้ว คนส่วนใหญ่บนโลกจมอยู่กับภาพลวงตา3มิติในจิตใจของพวกเขา แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเคลื่อนจากหัวสู่หัวใจและแม้ว่าคุณจะมองเห็นตัวตนของคุณเพียงชั่วขณะหนึ่ง คุณก็จะสามารถเข้าสู่อาณาจักรมิติที่ 5 ซึ่งสวยงามกว่าที่คุณจะจินตนาการได้มาก เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day